พรที่พวกเธอได้รับมาตั้งแต่กำเนิดนั้น มีประสิทธิภาพพอที่จะเป็นตัวแทนของประเทศ ในนามฮีโร่ หรือสิ่งที่เรียกกันว่ายอดมนุษย์
ใครล่ะที่จะเข้าใจความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันไม่จริงความสุขที่ใจต้องการที่สุดมันคืออะไรความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันหายไปความเจ็บก็กินหัวใจ ไม่ใครเข้าใจฉันบ้าง
คงไม่กลับมาหา คนที่ไว้ให้เธอไป บอกกับฟ้าขอเธอคืนกลับมาได้ไหม อธิษฐานบอกกับฝนขอให้วันโหดร้ายจงผ่านไป
ทำไมเขาตัวแตกอย่างเงี้ย
อาเป็นอะไรอ่ะ
ชีวิตนี้ฉันไม่ขออะไรมากเลยอะ ขอให้อาปลอดภัยก็พอ
เฮ้ย ไม่เอาดิ
ปัญญาโลกะสมิงปะโชโต
แปลว่าอะไรอ่ะ
ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก
อ๋อ ก่อนฉันมาฉัน ก็บอกแม่เรื่องนี้ว่าเออจะมากับวาลินกับอาคมนะ ใช่ป่ะฉันก็บอกเขาก่อนว่าฉันจะมา ก็รู้ว่าจะกลับวันไหน พอเขารู้ว่าฉันมีพลังพรอะไรพวกนี้เขาก็ตื่นเต้นนะพูดตรงๆเลย เขาไม่รู้ว่าเอ้ย ลูกเรามีพลังเขาไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ งั้นก่อนไปแม่ก็พูดว่าแบบว่า ฉันมีชีวิตใช่ป่ะทีเนี้ยมีหนึ่งชีวิต อืม Oh my god ฉันมีชีวิตเพื่อปกป้องอีกหนึ่งชีวิต เพราะฉะนั้นฉันเป็นสาย support ฉัน ก็ยอมเพื่อเพื่อนนายเหมือนกันยี่สิบเก้าคน
ลาลินลาลินลาลิน ลาลินลาลินลาลิน
ตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้โอเคแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอ่า เฮ้ยหน้ามืด ฉัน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 พิษลาลินได้
ไม่ใช่ไอ้ใครเป็นไรเนี่ยให้ใครเป็นไรเนี่ย ลาลินลาลิน ลาลินลาลินลาลิน
ออกไปออกไป
ลาลินลาลินลาลิน ลาลินหยุดลาลินหยุดลาลินหยุด หยุดหยุด
Again, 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 do it again, do it again, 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 do it again.
แต่พระเจ้าเนี่ยเข้าข้างฉันสักทีอ่ะ ฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ
It's forever, it's even better. And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more. It might not be long, but maybe I I'll love you till the day
อืม เป็นเหมือนกันอ่ะ อย่าเข้าไปใกล้นะ
Till the day that I die.
อืมเป็นอ่ะ
Till the
ไม่เป็นไรใช่ไหม
Till the day that I die.
เป็นเลย แบบเอ้ยอาแม่งโจมตีได้ว่ะ แต่ตอนนั้นอาบอกว่าอาไม่ดีใจเลยอาอยากรักษาเพื่อน
ยกเว้นอนันต์
โอเค อ่ะไม่ชอบเหรอ
อ่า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 อืมอืม
อลิน อลิน
ลาลิน
ออกไปออกไป
ความเดียวได้ในคืนเหน็บหนาว งานมองฟ้ายังนึ ถึงวันเก่า มันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ ก็ภาวนากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย
ฉันคือผู้ให้ฉันคือผู้ให้ ฉันคือผู้ให้ฉันให้เดินต่อไป สุดท้ายใครช่วยฉันได้ สุดท้ายใครช่วยฉันได้ มีเพียงฉันเอง
อาอาแกนอา
ถ้าพรุ่งนี้มีเพียงแค่เราจะ
ไหวอยู่ไหนไหวไหว
เพราะความจริงฉันโหดร้าย
ยินดีด้วยที่พวกเธอไม่แพ้ พรของตัวเอง
จินทีบ้าอะไรโนอา อย่าเป็นอะไรเลยนะอา ขอให้อาปลอดภัย ฉันน่าจะ สังเกตอาให้มากกว่านี้
หากต้องเสียเธอให้เขา ไป
เป็นไงบ้างอาคม
ไม่มีอะไร ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ฉันมองออกนะเว้ย ไม่ใช่มองไม่ออก ระบายได้ชิวๆแล้วเพื่อนกัน
ฉันก็แค่ เห็นอากับลลินเมื่อกี้แล้วฉันคิดว่าถ้าพรุ่งนี้มันเป็นนายกับว่า
ก็แค่กลับไปเฉยเปล่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วถ้ามันรุนแรงกว่านั้นล่ะแล้วเขาก็ไม่ได้บอกนี่ว่ามันจะไม่เกิดรุนแรงกว่านั้นอันนั้นเรายังส่งไปทัน แต่ถ้ามันเกิดในการฝึกแล้วคนไม่รู้ขึ้นมาล่ะ นายกับวาจะเป็นยังไง ฉันน่ะไม่ได้เป็นห่วงตัวเองหรอกนะ
เฮ้ย
ฉันเป็นห่วงนายกับวามากกว่า
ก็ขอบใจแต่ว่าอย่าลืมเป็นของตัวเองด้วย รักคนอื่นได้เว้ยแต่ว่าอย่าลืมรักรักตัวเองด้วยว่าสุดท้ายนี้ไม่รู้ว่าอนาคตจะอยู่ไหมจะรอดไหมจะตายไหม สุดท้ายถ้านายรอดต้องอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นรักตัวเองเยอะ
What am I to be? What is my calling? I gave up giving up. I'm ready to go. Future's left unseen. It all depends on me. Put it on the line to follow my dream. Yeah, tried all my life. I've tried to find something that makes me hold on and never let go. Oh, hero too. I am a hero too. My heart is set, and I won't back down. Hero too. Strength doesn't make a hero. True hero, stand up what they believe. So wait and see. So wait and see.